โปรแกม America First ยังคงกลับมาในยุคที่2ของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะเหลือเวลาอีกราวๆหนึ่งเดือนเศษเท่านั้นแต่ทั่วโลกยังคงประเมินกันว่าจะเกิดแนวโน้มทิศทางการค้าและการแข่งขันบนโลกใบนี้อย่างไรกับนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะคิดยกกําลังสองคุยเรื่องนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDI ค่ะก็มองกันว่าจีนน่าจะเจ็บหนักแต่ใช่แค่จีนไหมคะอาจารย์อันนี้น่าสนใจครับแต่ผมคิดว่าคนที่จะเจ็บนะครับจะมากกว่าจีน เรียกได้ว่าทั้งโลกจะหัวขามําเพราะว่าทรัมป์2.0นี่แหละครับทรัมป์2.0ดูทีท่าน่ากังวลมากกว่าทรัมป์1.0ยังไงคะอาจารย์ส่วนหนึ่งนะครับก็จะกังวลน,น้อยกว่าเพราะว่าคนรู้จักแล้วว่าทรัมป์เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นความตกอกตกใจจากความประหลาดใจอาจจะไม่เยอะเท่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทรัมป์2.0นี้มาแน่จะปกป้องการค้ายึดผลประโยชน์อเมริกาอย่างชัดเจนเหมือนทรัมป์1.0 และถ้าไปดูไม่ใช่เฉพาะทรัมป์คนรอบตัวทรัมป์นะครับเช่นคนที่จะมาดูเรื่องต่างๆเช่นว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่ทรัมป์ให้ข่าวไว้นะครับก็คือโรเบิร์ตไลทไทเซอร์ก็เป็นคนที่เขียนหนังสือนะครับว่าไม่มีการค้าเสียงดีในโลกนี่ก็คือตัวอย่างการสะท้อนว่าแนวคิดของผู้บริหารประเทศอเมริกายุคทรัมป์2.0จะหน้าตายยังไงอีกคนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นที่ปรึกษาของทรัมป์นะครับก็คือปีเตอร์นาวารอ ซึ่งยอมติดคุกเพื่อทรัมป์และทรัมป์ก็คิดว่าคนคนนี้จงรักภักดีเพราะฉะนั้นก็จะเอามาช่วยอยู่ในทีมน,นะครับก็เขียนหนังสือบอกว่า making America great again ก็คือทำให้ผลประโยชน์อเมริกาเป็นอันดับหนึ่งผลประโยชน์ของคนอื่นไม่เป็นที่อเมริกาจะต้องไปสนใจนี่ก็บอกได้แล้วครับว่าบรรยากาศเริ่มมาแล้วนะครับความมาคุมาจากบุคคลที่ทรัมป์วางเอาไว้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะรุนแรงขนาดไหนใครจะตกเป็นเป้าบ้างอาจารย์ เอาเฉพาะในเรื่องการค้านะครับเพราะอิทธิพลของทรัมป์จะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการค้าจะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องแรงงานอะไรสารพัดแต่เอาเรื่องการค้าเพราะจะเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะนะครับก็คือประเทศไหนที่จะโดนหางเลขคือประเทศที่เกินดุลการค้าอเมริกาเยอะๆเพราะแนวคิดของทรัมป์และก็บรรดาทีมงานนะครับก็จะมองว่าใครเกินดุลการค้าเยอะคือคนที่เอาเปรียบสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นก็ไปไล่ดูใครเกินดุลการค้าอเมริกา ก็จะเห็นว่ามีจีนมียุโรปมีเม็กซิโกมีเวียดนามประเทศเหล่านี้จะเจอหางเลขแบบชัดๆแน่ๆเลยนะครับมีโอกาสเยอะมากอย่างเช่นเวียดนามทรัมป์และทีมงานเคยเอ่ยชัดๆด้วยว่าเตรียมจะเล่นงานเวียดนามกับเม็กซิโกด้วยส่วนจีนไม่ต้องพูดพูดไม่พูดยังไงก็โดนอยู่แล้วนะครับโชคดีของประเทศไทยก็คือไทยไม่ได้อยู่ในท็อปต้นๆอย่างน้อยไม่ติด10อันดับแรกนะครับแต่อย่าไปคิดว่าไทยจะไม่โดนผลกระทบครับ ทีมงานของทรัมป์นะครับพูดไว้ต่างๆนานาแล้วคนก็สันนิษฐานกันว่าที่ประกาศกันนะครับว่าถ้าเป็นจีนจะเก็บภาษีนำเข้านะครับสินค้าจากจีน60%<ะ>ในขณะที่จะเก็บจากประเทศอื่นๆที่เหลือประมาณ10%ทางปฏิบัติจริงๆมันก็จะมีข้อยกเว้นมันจะมีเรื่องการตรวจสอบต่างๆซึ่งผู้สันทัดกรณีก็บอกว่าอยากจะเก็บจากจีน60% โดยเฉลี่ยนั้น<ช>อาจจะทําไม่ได้อาจจะได้สักประมาณครึ่งหนึ่งคือ30%มซึ่งก็สูงกว่าที่เก็บจากจีนโดยเฉลี่ยตอนนี้ประมาณ20%นะครับและจากประเทศอื่นๆว่าจะเก็บ10%ของจริงอาจจะได้สัก5%แต่ก็ยังจะสูงกว่าปัจจุบันที่อยู่ที่1.5%เเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วนะครับว่าผลมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยแต่เดิมนะครับถ้าผลิตส่งออกจากจีนกับผลิตส่งออกในประเทศอื่น มันจะมีส่วนต่างทางภาษีอยู่ประมาณ18.5 oh. แต่ถ้าเกิดปรับภาษีใหม่นะครับและเก็บกันจริงๆอย่างที่บอกส่วนต่างจะขยายเป็น25ก็แปลว่าถ้าอยู่ในจีนจะเดือดร้อนเยอะกว่า mm. ก็จะมีแรงขับดันให้ย้ายฐานการผลิตออกไปนอกประเทศจีนมาอยู่ที่อื่น mm. เช่นอาเซียนและไทยเป็นต้นครับแต่และประเทศจะเจ็บหนักขนาดไหนกับการคาดการภาษีในระดับนี้คะจ่า อันนี้ก็สะท้อนนะครับว่าใครเกินดุลเยอะแล้วจะถูกเล่นงานเยอะประเทศเหล่านั้นก็จะเจ็บมากขึ้นนะครับเพราะว่าทรัมป์พูดไว้ว่าภาษีนําเข้าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเท่าที่เขาเคยพูดมาอันนี้ก็เป็นตัวที่บอกอะไรบางอย่างและถ้าเกิดทรัมป์ทำจริงและเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในทรัมป์1.0เขาทําจริงนะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่จะได้รับผลกระทบเยอะนะครับเอาเฉพาะในเอเชียใกล้บ้านเราก็จะมีเวียดนาม เกินดุลการค้าเยอะนะครับและเป็นสินค้าที่ส่วนหนึ่งย้ายมาจากประเทศจีนเช่นเดียวกันกับไต้หวันสิงคโปร์และก็ตัวจีนเองนะครับไล่ไปสุดท้ายก็จะพบว่าไทยก็จะโดนหางเลขด้วยแม้จะไม่เท่าเวียดนามแต่ก็จะมีผลต่อปริมาณการส่งออกสุดทธิและมีผลต่อ GDP สุดท้ายเพราะว่าการส่งออกเป็นส่วนประกรอบสําคัญของประเทศที่ทํามาค้าขายต่างประเทศเยอะๆอย่างประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นโดนหางเลขกันทั่วหน้า จะมากหรือจะน้อยแค่นั้นแหละครับค่ะเด้งแรกคือไทยเป็นคนที่ได้เกินดุลแต่ทีนี้พอกีดกันประเทศอื่นๆที่อาจารย์บอกว่าจะนําไปสู่การย้ายฐานการผลิตอันนี้ก็คงจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ไทยก็ต้องตั้งรับนะคะและคนในประเทศไทยบรรดานักธุรกิจส่วนหนึ่งนะครับก็คาดหมายว่าไทยจะได้ประโยชน์แม้ว่าทรัมป์จะเก็บภาษีไทยสูงขึ้นแต่เนื่องจากแต้มต่อเมื่อเทียบกับจีนมันมากขึ้นการย้ายฐานการผลิตซึ่งเกิดขึ้นตลอด10ปีที่ผ่านมาจะมาละลอกใหม่อีก ซึ่งผมก็เชื่อว่าอาจจะมีส่วนจริงแต่อย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่ดีเกินไปมันคงจะย้ายมาส่วนหนึ่งแล้วบรรดาคนที่ทําธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมนะครับจะได้ประโยชน์เยอะเลยแต่ก็จะมีความเสี่ยงตามมาอีกเยอะครับความเสี่ยงอย่างแรกก็คือถ้าเกิดธุรกิจย้ายฐานมานะครับแล้วไทยก็เกินดุลอเมริกาอยู่แล้วนะย้ายฐานมาจากประเทศจีนมาเกินดุลเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าแต่เดิมส่งออกจากจีน ตอนหลังย้ายมาส่งออกจากประเทศไทยไทยก็จะเป็นเป้าสายตาแล้วถูกอเมริกาเล่นงานมากยิ่งขึ้นอย่างที่เคยมีตัวอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้าแต่เดิมจ,จีนผลิตแผงโซล่านะครับส่งไปอเมริกาแล้วถูกอเมริกาเล่นงานว่าไปทุ่มตลาดเขาคือไปขายตัดต่ากว่าราคาต้นทุนะนะครับก็เลยย้ายมาผลิตในไทยแล้วก็รอดพ้นจากการถูกเล่นงานแต่สักพักหนึ่งอเมริกาก็หันมาเล่นงานคนผลิตแผงโซล่าในประเทศไทยตามไปด้วยเพราะฉะนั้น ก็เรียกได้ว่าอย่าไปคิดว่าย้ายมาจากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทยจะปลอดภัยเพราะอเมริกาอาจจะตามมาเช็คบินด้วยเหตุผลต่างๆก็ได้โดยเฉพาะสินค้าที่สหรัฐอเมริกามองว่ามันมีความอ่อนไหวเช่นสมมติว่าย้ายฐานผลิตรถ EV ีจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยก็จะเสียภาษีในการส่งออกไปอเมริกาน้อยกว่าแต่ในบรรดาสินค้าอย่างรถ EV ีมันจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้ในการสื่อสารและมันเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับความปลอดภัย ก็อาจจะโดนตามมาเล่นได้เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการย้ายฐานการผลิตมาเมืองไทยจะทําให้หมันรอดพ้นไทยก็จะโดนหางเลขไปด้วยนะครับและที่สําคัญพออเมริกานะครับเก็บภาษีนําเข้าจากประเทศต่างๆมากขึ้นก็จะมีบางประเทศหรือบางภูมิภาคตอบโต้การค้าด้วย mm hmm. เช่นยุโรปก็อาจจะขึ้นภาษีมาสู้จีนก็คงจะขึ้นภาษีกับสินค้าอเมริกา mm hmm. ทั้งหมดนี้จะทําให้การค้าในโลกมันเล็กลงและ GDP ในโลกจะเติบโตช้าลงด้วย เพราะฉะนั้นถึงเราอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตมาส่วนหนึ่งแต่เศรษฐกิจโลกมันจะแย่ลงแล้วมันจะกระทบประเทศไทยและสุดท้ายครับเมื่อจีนส่งออกไปอเมริกาได้ยากขึ้นสินค้าที่จีนผลิตได้มากมายมันจะไปไหนสุดท้ายมันจะมาประเทศไทยและอาเซียนนี่แหละครับเพราะไปมีความตกลงการค้าเสรีกับจีนและไทยจะไปตอบโต้จีนก็อาจจะไม่กล้าทําเพราะฉะนั้นไทยก็อาจจะเจอ หางเลขทางอ้อมแบบนี้อีกวิธีหนึ่งด้วยผมจึงไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนนักธุรกิจบางท่านครับฉะนั้นแล้วค่ะอาจารย์จะย้ายฐานมาเราก็เสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นนายหน้าให้กับจีนซึ่งทรัมป์เนี่ยกำหนดเป้าล็อกเป้าเ,าเอาไว้อย่างชัดเจนสิ่งที่เราควรจะระแวดระวังหรือว่ามองไปทั้งหน้าไกลๆค่ะเพื่อลดผลกระทบตรงนี้เราควรจะทํำยังไงดีครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับเช่นการที่รัฐบาลไทยจะไปดึงดูดการลงทุนจากประเทศจีนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษว่า มาลงทุนเพิ่มแล้วอาจจะได้ระยะสั้นแต่ถ้าระยะยาวทําให้ไทยอยู่ในเป้าสายตากลายเป็นแบบเม็กซิโกกลายเป็นแบบเวียดนามที่เป็นเป้าที่อเมริกาอยากจะเล่นมากๆอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะการดึงดูดการลงทุนที่สุดท้ายการผลิตในประเทศไทยมันน้อยเกินไปมันเหมือนกับเอาสินค้าจีนเอาชิ้นส่วนจีนแล้วมาทําหีบห่อมาทาสีมาทําอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าแบบนี้เนี่ยเผลอๆจะได้ไม่คุ้มเสีย ก็ต้องกันกรองการลงทุนให้ดีจะชวนใครดูหน้าดูหลังดีๆนะครับส่วนกรณีประเทศไทยเองนะครับก็คงต้องหาช่องทางอื่นเพราะว่าต่อไปการค้ากับอเมริกาจะมีปัญหามากยิ่งขึ้นก็ต้องไปหาตลาดใหม่เช่นไปทํา FTA ใหม่ๆที่เจรจาอยู่กับยุโรปก็เป็นเป้าหมายที่ดีนะครับแต่ต้องขยายตลาดไปด้วยและที่สําคัญในอาเซียนมีการค้าขายกันอยู่แล้วมี FTA กับอาเซียนอยู่แล้ว แต่อุปสรรคทางการค้าอย่างเยอะมากและต่อไปอาเซียนจะเดือดร้อนกันหมดเพราะฉะนั้นอาเซียนต้องมาค้าขายกันเองวิธีค้าขายกันเองก็คืออาเซียนต้องมาลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างกันภาษีไม่ค่อยเหลือเยอะแต่มีอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีเช่นโคต้าเช่นมาตรฐานอะไรต่างๆพวกนี้อาเซียนต้องมาเจรจาก,กันอย่างจริงจังนะครับ uh. และสุดท้ายครับเมื่อจีนส่งไปอเมริกาได้ยากขึ้นจีนก็อาจจะมาทุ่มตลาดกับอาเซียนและประเทศไทย ซึ่งแปลว่าประเทศไทยต้องเตรียมรับมือเลยมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดมาตรการคุ้มครองชั่วคราวอะไรต่างๆต้องเตรียมทํากันบ้านไว้ถึงเวลาอาจจะต้องยิบยกขึ้นมาใช้ครับเพื่อให้รับมือกับการค้าโลกนะครับที่กําลังจะหัวเข้ามาจากทรัมป์2.0ครับค่ะเป็นกรอบความร่วมมือที่เราต้องศึกษาให้รอบคอบแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวอยู่พอสมควรนะคะอาจารย์ครับจะไม่มีทางเลือกง่ายๆแต่ต้องคิดตั้งแต่วันนี้และเตรียมตัวไว้ครับค่ะ